มันขนาดเลย
พี่น้อง ถ้าแม่บ่อยู่พากันดังไฟอยู่ลุม เผาสับ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องดังไพ่พิงที่นางเข้ม
จีนางเค็ม
เบิ้งมันจะเป็นได้กินบ่
ทุญาดูลูกมุกดา มุกดาเอ้ยทุญาให้ได้ลูกเอ้ยทุ
ดีดาลุง
ทุไอ้มุกดา ทูเออเออทุญาก็เป็น แพงลูกแพงแพง บ๊ายบาย บ๊ายบายได้ไหน นี่ลูกข่อย ที่นางเค็มเมื่อกี้ เจ็บเด้อ โทษน้ำกับโบอันหับพี่น้อง เมื่อเห็ดน้ำกับปุ่นอยู่น้ำขาวว่าสันเมื่อมื้ออื่นบุญบรรณบ่ ขายได้สำนักกสิเอาเด้อพี่น้องคำบเบิดกสิไปสืบต่อมื้ออื่น มาซีมดูนางเค็มนะ
อ๋อยังบ่ทันนะนะ นี่ที่อยู่นี่ยังบ่ทันให้นะครับ
มกมันดอกเนาะเนาะยามหนาวนี่เนาะ
มัน
มกมันจีหมักสลี
หนกในมะขาม
เออในมะขาม มันน่ะคือบ่มีในมะขามมะขามสุกแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ บ่ฮู้จักทีบจักแดนไปสั่งแล้วโอ้เออเลยบ่เลยสมองน่ะ อันนี้แม่พี่น้องเอ้ย ประสานนี่ก็น้องเท่าแม่เลยแหละ แน่แน่แน่ อ่ะทุญาดูทุญาดูสบายดีทุญาเห็นอะไรแม่บอกนี่
ดีดาลุงเอ๊ะ
ตกลูกตก ความเก่งสิตก ไปเอิงนะป้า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  ลูกก็เริ่มสิอยากนอนแล้ว เบิ่งนี่ป้าป้าดูป้าป้าเฮ็ดหยัง ป้าป้าเฮ็ดหยังป้าป้าเฮ็ดหยัง อืม เอิ้นแต่ดูข้าวดอกหางบ่เอิ้นเรื่อยๆมามีเพิ่นน่ะ โดยโดยโดยอย่าจีเข้มเลยอย่าจีหมายอะไร มาขึ้นเสื้อพี่มุอันนั้นนะ เอาอย่าติงอย่าติงเบิ่งเบิ่งเบิ่งเดตกก็ดีเขาลิ้นตกแล้วนะ
เออลมเนี่ย ลอกมือพี่น้องแบบบานๆแก้วเด้หมอก
เรามากแค่ได้ไอ้นาวนะ
ก็จะเก็บไว้ก่อน
อืมเก็บไว้เรากินได้แต่ใด น่ะเดี๋ยวอยากไปน้ำปลาปลาได้บัดนี้นะเฮ้ยเห็นเจ้าเห็ดหกกินนะ ปะขึ้นนอนปะ
ขึ้นแม่เลยนะ
เลิกขึ้นไปพออยู่นี่ปะ
ขึ้นไปขึ้นไปมีอย่างในถุงพ่อนะ
มามากินเนี่ยนางเข้มนะโอ้ยเฮ้ย นี่นี่นี่อย่าลงในตีนนะจนในคืนนอน มากินแน่โอ้กินแล้วก็สิขึ้นนี่
อืม
อย่าเฮ็ดแต่กล้องแม่อย่าเฮ็ดแต่กล้องแม่
อืม
เอ
บ่แม่
หาหมูอ่ะ
อืม
อ่าอืออย่ามาละเอาหงาแพง
บ่แม่นตัวไหนขึ้นไปเบิ่งลุง ให้เกิบเด้อ
อืม อืมเฮ้ย
ไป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 ขึ้นไป ขึ้นบ่เนี่ยนะ
nó chăm hết rồi chứ.
ไปไปขึ้นไป
เอา
อืม
หืม ถ้าคลิปจะกินอยู่นี่ อืม
อืม
มาได้ลูกมาได้มาได้ ปะคืนก็แม่ปะ พอใช้ยังไม่
เอาโทรศัพท์พ่อขึ้นเบิ่งปะ
ป้ากินนางเค็มบาดเดียวอึดตึกขึ้นมาเลย อย่าลิ้นไฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มุพอมา
โทรศัพท์มา
บ่ได้เด้อพื้นไฟเด้อมุ ยังบ่ได้มาง่ายพี่น้องโทรมาบอก เราก็จะเอาลูกนอนก่อน มืออื่น มืออื่นบุญบานหน้าบอ ป้าถูกทางเทิงกับพ่อเมียน พี่น้อง งแรกนี่เอาลูกขึ้นมาพาป้าให้ผัว ไปเขาไปหาเสริมสวย บ่จักบ่จักหาเอง อืมคนทงพอนะคน บ่มีธงในพี่ธงใหญ่พี่ ฮิตไว้ธงใดบ่มีเลยฮิตไว้คือเก่า ธงใหญ่พี่นะพี่ ยับมาอีกบาทหนึ่งเออ นั่นนะมือน้องนั่นนั่นนั่นน่ะ หาเห็นก็ได้กินหาบ่เห็นก็บ่ได้กิน อีหยัง หาสำนีก็บ่เห็นสัวแท้ๆเนาะเบิ่ง กระทงใหม่ติแหละ เห็นแล้วอีหยังเบิ่งแม่แก้ให้มา อีหยังนี่ก้อนขี้ กุ้ยเอียก้อนขี้ก็สิกินนั่นอย่าไปทิ่ม โอ้ยก้อนขี้ลูกไปทิ่มไปทิ่มให้มาเด้อ เออไปไปไปทิ่มเด้อ ไปทิ่มลูกไปทิ่มก้อนขี้ม้าว่าสิแม่ว่า บอกพอจะซื้อก้อนขี้ม้ามายังวะสิ
ได้ดูได้ดีนะนะนะ เออ
ทีมทีมทีมก้อนขี้ม้านี่นะ
ดีดีได้
<laughs> อ้าย <laughs> อย่า <laughs> เฮ้ยยังมาแก้มันเลย <laughs> เอ้ยมาให้มันกินมันดูก้อนขี้ม้านี่นะ ก้อนขี้ <laughs> หนังกันนะ ก้อนขี้คน ป๊าป๊ายังล้างมืออยู่ อืมก้อนขี้ม้าให้เด้ออันคาราเฟอร์หนีบมือเด้อ ก้อนขี้ม้าก็กินเออพ่อก็สร้างซื้อซื้อก้อนขี้ม้ามาให้ลูก เออจะได้ป๊าป๊ามาจะได้พ่อมา พาเอิ้นพ่ออยู่ เบิ่งลูกตกเด้อ
ลอยเฮ็ดมุ่นหมดเลย
โอ้ยลอย
โอ้โกย
เฮ้ยตกอีน้อยนะเออ ก้อนขี้ม้าก็ซื้อมาพ่อกะ
ตอนเพิ่นสิเป็นกินนี่
เอาหยิบหยิบหยิบใจกลางมันตัวบ่มอันนั้นให้แน่
อ๋อ
บีบีหายในกลางมันมันมีหยังใจหยัง
ใจดีนะหนู
ใจขี้ม้า
เออ
บีให้มันแน่อีน้อยๆนะ นะอ่าอย่าใส่ปากใส่มือใส่มือ
เอา เอาจับซะ
ใส่มือให้มันกินเองมันบ่ต้องป้อน
แซ่บบ่
ขนมยังเฮือนนี่นะ ซากุตะ เซมากุเตะ <laughs> แซ่บ่อีเอ้ย บ่บ่แม่จะเอาให้น้องนี่ แป้งล้วนๆ
นี่นู่นนี่อันนี้น้ำเด้อ
เออมีหมูยอบ่อ่ะจับเองแม่บ่ได้ป้อนได้ พอพออีกแล้วสิกินนมนอนอยู่จักหน่อยนี่ อืมพี่น้อง
นู่นนอนอยู่จ้ะเนาะ
อืมอืม อืมบ่แซ่บมันบ่มัก ไม่อร่อย อร่อยก็ว่าไม่อร่อย ให้ลูกกิน อืมอะไรบอกกินไปหาพ่อเด้อไม่ใช่น้องนอนเด้อ อืมแซ่บอยู่แล้ว พอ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 อยากกินนมนะ ไว้ให้เดียวเดี๋ยวรวยจะก้อนเด้อ ไว้ให้ซิมน้ำแน่ช่องก้อน กินยังก็กลืนบ่ลงพี่น้องเอ้ยบ่อยู่ก็จงหายร้านนะ แม่นอยู่หายมันนะหักแพงมันอยู่ มันยามได้กินได้กินยังก็กินฮอดมัน แม่นอยู่ว่าอยู่น้ำมันนะให้มันน่ะ บัดได้อยู่ได้กินแล้วก็คิดฮอดมัน หงายหงายหงายป้าไปไฟนอนเอาลูกนอนก็เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอีน้องรับแหละลูกสองสองพ่อลูกว่าเขาเฮ็ดหยังกัน หึไอพี่น้องเอ้ย หมูเอ้ย หมู อะไรเขาอยู่ไสพี่น้อง หมูเอ้ย เอาไพ่หมดเลย บอกก็เลยละมาแล้วบริดังไพ่ของเพนนี่ ละมาพี่เข้าใจบ่มีไพ่ซะ เฮ็ดหยังนี่นะ กินอยู่กับปุ่น
น้อง
หืม
น้องตาเห็นเพื่อล้ำในใน
โอ้ยไผสิเฮ็ดเป็น
เพื่อล้ำในเหตุหนีจุดตัวเอาหนีจุดตัว
บ่เป็นบ่เป็นไม่เรียกมาไม่เรียกมาขับปุ่นมานี่หยัดขับปุ่นตอนแรงตอนตอนดึกนี่พี่น้อง
คิดมากแล้วก็
อืม ป้าเอ้ยมียุงได้อเฮ้ย ควายอีร้อยนอนน่ะอิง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 มือนี่มันฮ้อน
คือบุกลางสมอง
กลางแล้ว ไว้อ้ายบ่นี่ลูก เออไว้อ้ายสนุกไว้อ้ายกินน้ำแน่
สองก้อนบอก
สาม ไว้มันกินน้ำ
เจ้าดอกว่าไว้ให้อาเจียจิ้มน้ำเด้อ
โดยลูกเมียงกับแบ่งกันกิน ของกินกินมื้อนี้ขี่มื้ออื่น
โดย
คิดเห็นแต่หมูกินเฮาก็ยังอยากลูกเอ้ย เนี่ยกู้เครื่องเขาให้ยายก่อน มีแต่แนวนี้ได้พี่น้องเอ้ยบอกลูกนะ บ่เคยให้ลูกขี้ที่ขี้ตังได้หัก จักได้แนวมอเตอร์ไซค์ลูกอะ คิดเห็นพี่น้องเอ้ย คิดเห็นว่า ลูกเฮาไปหันไปนี่เห็นเขาคนอื่นกินลูกเฮาก็ยังอยากหั้นนะ คิดว่านั่นนั่นแหละพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อรับเลยนี่กลางโมงให้ละ พบกันคลิปใหม่พี่น้องอยู่กันถาแม่ใหญ่ นี่รับแล้ว สิเมียนเครื่องเมียนของก่อนบัดนี้ เมียนเครื่องเมียนของพี่น้อง บรรยากาศตอนกลางคืน มีแต่ซุมเฮาก็สิประมาณนี้แหละ บ่วุ่นบ่วายบ่ อิหยังพี่น้อง ถ้าเขาน้องมากก็สิ วุ่นวายม่วนซื่นโฮเซล เนาะแน่ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งพี่น้อง ถึงสิวุ่นวายก็อบอุ่นกันแน่ ถึงสิบ่มีเขาก็เงียบแน่ แบบแรกก็ได้เฮานะชิวๆพี่น้อง เขายังไปหาเงิน นอกนั้นไปซ้ำดอกหมากพริกพี่น้องวันอาทิตย์นี่มา น้องเคยกับอันลูกก็เลยพากันเมื่ออยู่เฮือนแม่เขาถาเฮือนแม่ย่าเขาถา ทางเบิ่งบัดแม่บัดเมียเขามาแล้วเขาสิบ่มาพี่บ่ ถ้าเบิ่งถ้าส้มพี่น้อง